สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูบะหมี่กันนะคะ เป็นบะหมี่ราดซอสซีอิ๊วดำค่ะ เมนูนี้อร่อยเลยค่ะ เรามาดูส่วนประกอบสำคัญนะคะ เราก็จะใช้เส้นบะหมี่ค่ะ ให้เพื่อนๆหาซื้อเส้นบะหมี่เป็นแบบ แบนๆนะคะ ตามร้านขายบะหมี่ตามตลาดมีนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็เอาเป็นเส้นกลมๆที่เขาขายนะคะ กะปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนของผักเราก็จะใช้ตัวกะหล่ำปีใช้ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามหัวค่ะ ถ้าหัวใหญ่ๆนะคะ แล้วใช้แตงกวาให้ใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าไส้ข้างในเม็ดเนี่ยน้ำจะน้อยหน่อย แล้วก็ตัวหอมใหญ่นะคะ ถ้าลูกเล็กอย่างนี้ก็ใช้สักสองหัว ถ้าลูกกลางๆก็ใช้หนึ่งหัวค่ะ แล้วส่วนอื่นเราจะใช้ตัวกุ้งสับประมาณสักสับแล้วสามช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็หมูสับสามช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะมีเตรียมแป้งมันเอาไว้ค่ะสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหกช้อนโต๊ะค่ะพูนๆเลยค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันงาสามช้อนโต๊ะค่ะ ซอสโชยุสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ และตัวช่วยของเราประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็คือผงปรุงรสค่ะ น้ำเนี่ยปริมาณของน้ำเนี่ยเรากะเอาไว้สักหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เรามาหั่นส่วนของตัวแตงกวานะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ ชิ้น เล็กๆนะคะ เราก็จะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆอย่างนี้นะคะ หอมใหญ่ก็หั่นเต๋าเช่นกันค่ะ กะหล่ำปีก็ให้หั่นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำซอสกันค่ะ ก่อนทำน้ำซอสนะคะ ให้ใส่น้ำมันในกระทะเนี่ย อ่า ให้น้ำมันสุกนะคะ แล้วเราจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ตอนที่ลวกบะหมี่ค่ะ ใส่หมูเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งสับค่ะ เราผัดจนหมูกับตัว กุ้งสับของเราเซ็ตตัวนะคะ อันนี้คือผักที่เราหั่นเต๋าให้ใส่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆเปิดไฟแรงค่ะ เขาจะหอมกลิ่นควันไฟนะคะ เมื่อเราผัดสักพักนะคะ ให้ใส่น้ำที่เราเตรียม เราจะปรุงเครื่องค่ะ ซีอิ๊วดำ ซอสโชยุ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ตัวช่วยของเราค่ะ เมื่อซอสของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ ให้ใส่แป้งเลยค่ะ แป้งมันผสมน้ำตามที่บอกนะคะ ระหว่างใส่แป้งให้เปิดไฟแรงๆค่ะ น่ารับประทานเลยค่ะ เมื่อแป้งสุกดีแล้วนะคะ ก่อนนำขึ้นให้ใส่น้ำมันงาปริมาณตามที่บอกเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเราไปลวกเส้นกันเลยค่ะ น้ำเดือดนะคะ ให้ลวกบะหมี่ค่ะ เวลาเราลวกบะหมี่ให้ใช้น้ำเดือดๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลงน้ำเดือดลงบะหมี่เนี่ย ให้นับประมาณสิบสองครั้งนะคะ บะหมี่เราก็จะไม่เละจนเกินไปค่ะ เมื่อบะหมี่ลวกเสร็จนะคะ ให้ใช้น้ำมันที่เราทำสุกไว้แล้วเนี่ย ลงสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อว่าเส้นบะหมี่ของเราก็จะไม่ติดกันนะคะ ตัวน้ำซอสเนี่ยให้เพื่อนๆใส่ให้ข้นๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ บะหมี่ซีอิ๊วดำของเราก็เรียบร้อยค่ะ เมนูนี้เนี่ยฉีกความจำเจเลยนะคะ ไม่เราก็ไม่ต้องกินแต่บะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบหรืออะไรนะคะ ลองทำสูตรนี้ดูค่ะ ที่บ้านทำรับประทานประจำค่ะ วัตถุดิบก็หาง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากวิธีการทำบะหมี่ซอสซีอิ๊วดำไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ